สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นเกม Stick War นะครับ เล่นในโหมด Classic Campaign ครับในระดับ ปกตินะครับเล่นระดับปกติ สงครามเริ่มต้นขึ้นแล้ว อาชีดอนอวดอ้างว่าพวกเขามีธนูที่เจาะทะลวงได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศัตรูล้มลงก่อนมีโอกาสได้ยืน ทำลายรูปปั้นนั้นซะ นี่รูปปั้นเหรอ ฝึกฝนไมเนอร์ เป็นคนขุดแร่นะครับ ควบคุมได้ ขุดท้องให้เต็มถุงด้วยเขาว่าอย่างนั้น เราจึงทำการขุดนะครับ กดยกเลิก ฝึกฝนนะครับเป็น คนกระบองนะครับพลกระบอง ทหารกระบอง สองคน อุ้ยโจมตีสั่งโจมตี โจมตี Attack Attack โปะปะโปะปะ โปะปะโปะปะเอาเดินเข้าไปไม่ได้ นี่ไง โอ้มีกระโดดฟัน ขุดแร่เหรอนี่ไง ฟันไม่โดนเว้ย ศัตรูเรียกกำลังเสริมมาแล้ว เฮ้ย กำลังเสริมเหรอนี่ไง ทำลายให้หมด ปงปังปงปัง เฮ้ รูปปั้นถล่มนะครับ เสียงแต่นี่มันยังไงวะเนี่ย คุณได้ปลดล็อก นักธนูนะครับปลดล็อกนักธนู อีเตอร์ของไมเนอร์ คืออะไรอีเตอร์ อัตราการขุดทองบวก 20% ฟังดูดี เอานี่แหละ อัพ2เลย พร้อม ซุ่มโจมตี กองทัพของคุณ ถูกโจมตีจากชาวพื้นเมืองของดินแดนนี้ กำลังเสริมจะมาถึงเมื่อตะวันตกดิน โปรดสู้ต่อไปจนกว่าจะถึงเวลานั้น เอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน เรามีเวลาไม่มากนัก โอ้มีสปีดนะครับ ขุดกันอย่างขมักเขม้น โอ้ไม่ ดูเหมือนว่าเขาจะมากันแล้ว
Man the fort.
เขาไปหลบใน เขาหลบก่อนนะครับข้างหลัง เราโดนโจมตีแล้วนะครับ ไม่นะ
Defend.
ปลอดภัยแล้ว ออกมาได้ เฮ้ยเฮ้ย มีการปะทะกันเกิดขึ้น
Man the fort.
เฮ้ยถอยก่อน ล่อแร่เลยอาการล่อแร่ ปลอดภัยแล้ว
Defend.
โจมตี ส่งทหารออกไป ไล่ล่านะครับ โจมตี เอาเฮ้ยตาย เลือดปิ่มปิ่ม กำลังพลของเราพร้อมแล้วนะครับ โจมตี เอาเฮ้ย ตาย ตายละนาว ตายละนาวต้องควบคุมครับ ตายละนาว อ้าว ชนะ คุณได้ยืนหยัดและซุ่มโจมตี ล้มเหลวแล้วอะไรวะ อัปเกรดอีก2นะครับ อัพขุดแร่นี่แหละ โอ้เลเวลตันเนอะ อัพคนขุดแร่นะครับ เพื่อความ ขุดแร่อย่างรวดเร็ว เก็บตังค์ได้เร็วนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ต้อง ขอหยุดพักเอาไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในด่านต่อไปครับสวัสดีครับ